Sorry for party rocking. Yeah, I be up in the party, looking for a hottie to bone. I got a
สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมลูลี่ฟอร์นะฮะ ตอนนี้เรามานั่ง ดูพวกนี้มันเล่นอะไรกันไม่รู้ อ่าเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมดูก่อนฮะ ก็ไม่อยู่ นาฬิกากินข้าวมั้ง เล่นพีบีอ่า น้องกาเล่นพีบีเดี๋ยวผมบอกกันเลยนะฮะว่า วันนี้นาฬิกาที่เคยอัดเกมกับเราอยู่เป็นเจ้าของห้องอะฮะ อันนี้นี่เจ้าของทอล์ก อันนี้ฮะเพิ่ม หรือ มิสเตอร์บิดนะฮะอยาก add ก็ add เลย บิลิปอุบอันนี้ Dunkin ทีเอชหนึ่ง ผมฮะ ไม่ผมผมปิดไปอยู่นะผมปิดมาอยู่ มันมันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกว่าอัด โอเค อันนี้ก็ บก อาจจะแล้วก็ นะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้ามาเป็นเลขที่เลย
โอ้ยเสียงดังเว้ย
เออผมจะเพิ่มเสียงดังเกิน อ่านะฮะ ผมก็ได้ทำการปิดไป แล้วพวกนี้เนี่ย มันจะแบบ เดี๋ยวย้ายจอ พอปื้มเงียบใช่ไหมฮะ เสียงมันก็แบบ <laughs> เดี๋ยวก็หายไปเลย พอเปิดมา เสียง เสียงเหมือนบ้านบ้านมันเปิดทีวีดูฮะ นี่ก็ กาลิน่าผมนะ แอดก็แอดมาฮะ ชื่อชื่อ ไอ ดี ด้วย นี่ฮะ
โอ้ยเสียงดัง
นี่ฮะ ไอ ดี ไป
เพิ่มเพิ่ม
เมื่อกี้ บุ๊กมันเดี๋ยวนะผม
เพิ่ม
ปื้มไม่อยู่ครับ บุ๊กรู้ไหมตอนนี้ เขาจะ
กูออกก่อนแล้วไม่เสียง
ทำอะไรอยู่รู้ไหม เอ้ยบุ๊ก
ดูคลิปอยู่
ตอนนี้เขาอะ อัด อัดคลิปอยู่ อัดอัดคลิปทอล์กเนี่ย เมื่อกี้ฮะ
โอ้เสียงโคตรดังเลย
เราได้แบบเฉลยพี่บุ๊กไปแล้วอ่า พี่ นาตอนนี้คงยังไม่อยู่มั้ง ถ้าถ้าจำไม่ผิดนะ มันเห็นนาจะบอกว่าไปกินข้าวเมื่อกี้ เออตอนนี้ผมได้เปิดใหม่
ก็ออกละ กูออกมาแล้วว่า
ไปละ อ่าอ่า ปิดเสียงไอ้ปื้มมาดิปิดเสียงปื้มอ่ะคลิกขวาที่อ่าไปซะละ ไม่ทันบอกเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยกับบุ๊กก่อน เดี๋ยว บุ๊ก เฮ้ยวะ หาชื่อไม่เจอนะ เออ นี่นี่นี่โอเค บุ๊ก มา ทอล์ก เดี๋ยว อับ เสียง อ่ะบุ๊กบุ๊กครับ กดปิดเสียงปื้มฮะกดปิดเสียงปื้มคลิกขวาที่ปื้มใช่ไหมแล้วกด ปิดเสียง มันจะมีเขียนปิดเสียงอ่ะเออกดกดไปเลย เออ เดี๋ยวดูดน้ำแป๊บ งั้นผมตัดเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกัน ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะฮะ อืมโอเค ตอนนี้ประมาณ ได้สี่นาทีแล้วมั้งโอเคกดฮะแป๊บนึงครับ
เบส
อะไร
หูไม่แล้วไม่เอ็งมา สะดุดสะดุดสะดุดวะ
ไม่สะดุดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวดูก่อน
พูดมันอะมันพูดมันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดค้างค้างอยู่ค้างอยู่